ด้วยกับคน
อั่งเปาทำอะไรคะ
ประจำอะไรก็
อั่งเปาเปิดน้ำให้กบเหรอ โอ้โห เก่งจังเลย โอ้ เปาเปิดให้ตาบ่ลูกบ่ โอ้โห เอาบ่อใหญ่ด้วยไหม
บ่อใหญ่ด้วย
เก่งมาก
อันนี้บดอันเนี้ย
เหรอ เป็นฝนเทียมเห็นไหม ไหนดำดูซิกบตายยังครบไหมมีกี่ตัว นับดูซิ
บุดไกลไกล
โอ้ไกลๆพุ่นบ่ตัวใหญ่บ่
แม่แม่กินอะไรไกลไกลเลย
จ้า
ไกลไกล
ฉีดน้ำบ่
กินน้ำไกล
ฝนตกจ้าฝนตกฝนตก
มีปลาคน
จะได้อ๋อกบจะได้พักผ่อนอ๋อกบจะได้พักผ่อน อ๋อมันสุดแล้วลูกมันสุดแล้ว มาใส่บ่อใหญ่กันดีกว่าเรามาทำฝนเทียมบ่อใหญ่กันดีกว่า
ป้า ก็ได้ก็ได้
กบใหญ่กบใหญ่ หูพี่มาหาอีหลาสามตัวอยู่พี่ อีหลาเห็นบ่ มันอยากให้อีหลาอาบน้ำให้มันที่น่ะ อีหลาอาบน้ำให้มันมาลูก
ว่าอยากอาบน้ำก็
บ่
ว่าอยากอาบน้ำก็
ไปอาบน้ำคือกบเดี๋ยวเฮากลับไปอาบน้ำโอเคบ่
อาบน้ำก็ก่อน
อาบน้ำคือกบอ๋ออาบน้ำคือกบ นี่มีแต่ลูกออสไง ใช่ค่ะลูกออส ลูกออสแปลงกาย แปลงกายเป็นอะไรลูก
เป็นอะไร
แปลงกายเป็นกบใช่ไหม